ในเรื่องของ ระบบการเคลื่อนคนของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับมันจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านสามารถต่อยอดจากคนที่ท่านหามาได้จาก KPI นะครับให้เขาสู่โหมดของการทำธุรกิจและก็การหาคนใหม่เข้ามานะครับโดยมีแผนการตลาดของบริษัทนะครับเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนอกจากการขายปลีกห้างกล่องแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าระบบ224ของบริษัทเนี่ยนะครับมันจะเอื้อยังไงนะครับกับการที่เราสามารถที่จะขยายโครงสร้างของ ทีมงานนะครับขยายโครงสร้างขององค์กรนะหลายคนนะครับ เพียงแต่แค่ขายระบบอย่างเดียวนะครับก็สามารถที่จะรีคูดคนได้แล้วนะครับขายวิธีการนะครับ ระบบนะฮะ เขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ต้องทำและก๊อปปี้กันนะครับแล้วก็ถ่ายทอดกันนะครับก็คือคิดพูดทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ คิดพูดทำเหมือนกันแล้วก็ถ่ายทอดกันนะฮะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการที่ผ่านมานะครับในการทำธุรกิจนะครับบางคนอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่นะครับวิธีการเราทำแบบไหนนะครับในการทำธุรกิจนะครับจะขายสินค้าอย่างเดียวตลอดไปหรือเปล่านะฮะมี KPI ขายสินค้าอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเราหยุดทำรายได้เราก็หยุดถูกไหมครับ แต่ถ้านะครับเราขายสินค้าด้วยนะครับขายแผนการตลาดด้วยให้คนที่เขามาใช้สินค้าเรานะครับบอกว่าอันนี้มันมีรายได้จาก นอกจากการขายสินค้ามันมีรายได้จากการขยายองค์กรสร้างองค์กรเชิญคนนะครับ เขาก็จะมาเข้าสู่ในโหมดของการทำธุรกิจกับบริษัท Triple Z นะครับก็เข้ามาในเรื่องของการสมัครสมาชิกนะครับในการมาดูแผนการตลาดแต่มันก็ยังไม่จบอีกนั่นแหละนะฮะแล้วก็หลายคนที่ผ่านมานะครับขายสินค้าขายแผนการตลาดวิ่งด้วยนะครับไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปหาแม่ทีมคนนั้นคนนี้นะครับไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่นะครับสรุปแล้วมีรายได้เดือนละหลายหลายหมื่นแต่ไม่เหลือเก็บเลยหมดนะครับเพราะหมดกับการวิ่ง คราวนี้เรามาดูนะครับว่านวัตกรรมใหม่ยุคใหม่ของธุรกิจนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการ วางระบบงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราจะต้องการขายนะครับ สินค้าอย่างเดียวหรือเปล่าต้องถามตัวเองนะครับขายแผน